มาร่วมทำบุญ
ครับผม
นะคะร่วมทำบุญด้วย ได้ร่างกายแข็งแรงกลับบ้านกลับไปด้วยนะคะ
ผมดีใจเหลือเกินนะครับที่เพื่อนพ้องชาวจักรยานนั้น คือทุกคนมานะถามว่าเหนื่อยแล้วยังต้องมาเสียตังค์แต่มาทำไม
ค่ะ
เพราะทำบุญนี่เองนะครับทุกคนอยากทำบุญนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
นี่จะเหนื่อยอย่างไรก็แล้วแต่แต่หัวใจพวกเรานั้นมีตลอดเวลานะครับเรื่องของจักรยาน
ค่ะและในส่วนของค่าสมัครนะคะเราจะหัก50 บาทนะคะเพื่อที่จะมอบให้กับทางโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ
ครับผม
อุปกรณ์ให้กับทางหน่วยกู้ภัยวิเศษชัยชาญนะคะ
ครับผมขอบคุณไปยังตำรวจบ้านนะทีมงานของนะครับอาสาสมัครป้องกันภัยพลเรือนของวิเศษชัยชาญนะครับที่มาอำนวยความสะดวกให้กับ บนการจราจรนะครับ วันนี้นะครับปลื้มใจเหลือเกินที่เพื่อนพ้องชาวชมรมจักรยานมากมายมหาศาลครับที่มารวมกันที่นี่นะครับอาจจะไม่ได้มากอย่างที่นะครับหลายจังหวัดคาดนะครับแต่เราก็มากที่สุดเพราะว่าเราไม่เคยจัดงานใหญ่ๆอย่างนี้
ใช่แล้วนะคะเพราะว่างานกิจกรรมปั่นจักรยานนะคะเราไม่เคยจัดใหญ่ๆนี้ปีนี้เป็นปีที่2นะคะก็ยังถือว่าได้รับความร่วมมือที่ดียิ่งจากทุกๆท่านนะคะ
ครับผมถือว่านะครับเพื่อนพ้องชาวชมรมจักรยานต้องบอกว่าเกือบทั่วประเทศไทยนะฮะที่มาที่นี่นะครับ
ดิฉันอาจจะไม่รู้จักทุกทีมนะคะแต่
ครับผม จะพยายาม
ก็จะพยายามรู้จักนะคะและเดี๋ยวจะพยายามเข้าเว็บนะคะ
นะ เนี่ยที่ไปนะคูณ07นะไปนู่นแล้วนะคูณนะคูณ70นะไม่ใช่07นะครับ
คูณ 70 นะคะ
คูณ 70นะครับนี่นะแอร์ฟอร์สนะแอร์ฟอร์สเริ่มมานะครับ แอร์ฟอร์สมาแล้วครับผม
มากี่คน
นะเพราะว่าบางทีมนั้นมาจากสุวรรณภูมินะเป็นทีมงานของสนามบินสุวรรณภูมิก็ว่ากับปั่นในสนามบิน
10 กว่าคนแต่ว่า
ทีนี้มาปั่นนอกทาง
ยังเห็นเมื่อกี้บอกมันยังอยู่อ่างทองอยู่
จะพยายามรู้จักให้ได้มากที่สุดนะคะ
นี่ผมมากัน2 คนกระเป๋าว่าง
ครับผม เราเป็นการแนะนำกันนะครับวันนี้สำหรับทุกทีมนะครับถ้าท่านมาเป็นทีมนะครับ
แล้วพี่แดงอ่ะ
ท่านช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ตอนลงสมัครนะครับว่าท่าน มาขนาดไหนนะครับแล้วเราจะเรียงลำดับ
นั่นแหละ ทีเวลาเขาไปสวนผึ้งพวกก็ไปที่อื่น
1 ถึง 5 ครับเป็นถ้วยรางวัลรวม
ค่ะ
มันเป็นได้อย่างเงี้ยน่ะ
ถ้าหากว่าไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ที่ลงทะเบียนก็มาแจ้งเราก็ได้นะคะว่าทีมของท่านมาจำนวนเท่าไหร่นะคะ มาอย่างทีมเมื่อสักครู่นะคะอะไรนะคะเต่ากัดยาง
เต่ากันยางเต่ากันยางนี่ดูวิธีการนะทีมงานนะนี่เขาเรียกทำงานแบบทีมงานเสือตะวันชัยนาทนะมิฉะนั้นแบบทุกคนช่วยกันหมดนะแต่มีเพื่อนผมบางคนนั้นกินให้เพื่อนกินให้ไม่ยอมช่วยคนอื่น
นะคะเราก็แนะนำนะคะว่าอย่างเสือเต่ากัดยาง
ครับผม
นะคะถ้าหากว่าท่านมาสัก20